สวัสดีนะคะทุกคนเราจะมาหุ้นไทยเช้านะคะ หุ้นไทยเช้าช่องเก้านะคะ ช่องเก้านะคะ ก็สิบบนนะคะ สิบบนชุดเด่นประจำวันนี้ เด่นชุดเด่นประจำวันนะคะเช้าเช้านี้ก็ เด่น เหมือนชุดนั้นเลยนะคะ ชุดเด่นของเขาเนี่ยเด่นมากมายอยู่ที่เก้า เก้ากับหนึ่งค่ะเพื่อนๆฟันเก้านะคะ ขอให้มาเก้าหนึ่งศูนย์นะคะ เก้าหนึ่งศูนย์ เก้าหนึ่งห้าค่ะ ค่ะกันเก้าหนึ่งสี่นะคะ นะ สามตัวก็จับเลยนะคะเก้าหนึ่ง เก้าสี่ เก้าห้า เก้าศูนย์นะคะ นี่เด่นของเขานะคะ ก็จะมีหนึ่ง หนึ่งสี่ หนึ่งห้า กันลงไปหนึ่งสามนะคะ แล้วก็ห้า ห้าสี่ค่ะ ตามนี้เลยเด่นเจาะแปดชุดนะคะขอให้ได้ขอให้โดน แนวทางหุ้นไทยเช้าวันที่ยี่สิบสามเดือนสี่ปีหกสี่นะคะ จะทำเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ ผิดถูกประการใดขออภัยนะคะ แนวทางวันยี่สิบสามเดือนสี่ปีหกสี่ค่ะ นะ ตัวนี้เม็ดเดียวเลยเก้าสี่เม็ดที่สอง เก้าหนึ่งนะคะจัดไปเลยนะคะกันเก้าศูนย์นะคะ กันเก้าศูนย์กับห้าสี่ค่ะเพื่อนๆนะเด่นๆนะคะเด่นหุ้นไทยค่ะ นะชุดเด่นประจำวันนะคะใกล้เคียงกันนะคะจับกันเอานะคะตัวนี้เด่นเช้านะคะตามสูตรค่ะ ขอบคุณทุกคนค่ะบ๊ายบาย